ที่ไม่ตรงกันนะคะระหว่างทั้งสองประเทศที่ก็เคยนำเข้าซากสัตว์จากการล่าสัตว์ก็คือเยอรมนีกับบอตสวานานะคะบอตสวานาเนี่ยเป็นประเทศที่มีประชากรอย่างเช่นช้างเนี่ยอยู่เยอะมากๆแล้วก็มีการส่งช้างไปยังประเทศใกล้เคียงมากเพื่อจะลดจำนวนประชากรช้างที่อยู่ในประเทศตัวเองเนื่องมาจากว่า มีผลกระทบนะคะว่าทำไมช้างอยู่เยอะในประเทศแล้วถึงส่งผลกระทบอย่างมากต่อที่อยู่อาศัยการอาศัยของคนก็เลยต้องมีการส่งออกช้างออกไปค่ะแล้วก็มีเรื่องของซากสัตว์ที่มาจากการล่าสัตว์ด้วยปรากฏว่าเยอรมนีเนี่ยนะคะก็เลยกระชับกฎนี้ด้วยความที่ค่อนข้างที่จะเป็นห่วงนะคะเรื่องของสวัสดิภาพของสัตว์ก็เลยออกกฎที่ค่อนข้างจะเข้มงวดมากขึ้นเรื่องของการนำเข้าซากสัตว์มาจากการล่าสัตว์ กฎที่ว่านี้ก็เลยทำให้ทางบอตสวานาออกมาเคลื่อนไหวว่าถ้าทำแบบนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้ประชาชนในประเทศของบอตสวานาเนี่ยขาดรายได้เอาอย่างนี้แล้วกันประธานาธิบดีบอตสวานาก็เลยเสนอว่าเดี๋ยวจะมอบช้างนะคะให้กับทางเยอรมนีเป็นของขวัญ ประมาณ สองหมื่น ตัวโดยที่ไม่ขอรับคำปฏิเสธจากเยอรมนีและประธานาธิบดีบอตสวานายังบอกด้วยว่านี่ไม่ใช่เรื่องตลกด้วยค่ะ สำนักข่าว บี บี ซี นะคะรายงานว่าเมื่อต้นปีที่ผ่านมากระทรวงสิ่งแวดล้อมของเยอรมนีได้แนะนำให้บอตสวานานะคะไปออกข้อจำกัดที่เข้มงวดมากขึ้นเวลาที่จะไปนำเข้า เอ่อหรือว่าส่งซากสัตว์จากการล่าสัตว์ให้กับประเทศอื่นๆในที่นี้ก็มีเยอรมนีเข้าไปอยู่ใน list นี้ด้วยนะคะแต่ว่าทางประธานาธิบดีบอตสวานาที่ชื่อว่ามอร์กวิซีมาซีซีเปิดเผยกับสื่อเยอรมนีบอกว่า ผลพวงจากข้อจำกัดที่ว่านี้เนี่ยมันจะทำให้ประชาชนในประเทศของเขาขาดรายได้แล้วก็ทำให้ประประชากรช้างในประเทศเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วก่อนหน้านี้นะคะบอตสวานาเนี่ยส่งมอบช้าง แปดพัน ตัวให้กับแองโกลาซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็อีกหลายร้อยตัวให้กับโมซัมบิกก็เป็นแนวทางในการลดจำนวนประชากรช้างให้ลดลงอะค่ะแล้วก็นี่ทำให้ประธานาธิบดีบอตสวานาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยก็อยากจะส่งมอบช้างเป็นของขวัญสัก สองหมื่น ตัวให้กับเยอรมนีเหมือนกันที่มาออกกฎเข้มงวดเพื่ออนุรักษ์ช้างแบบนี้ประธานาธิบดีบอตสวานายังบอกด้วยนะคะว่าชาวเยอรมันเนี่ยควรจะอยู่ร่วมกับสัตว์ต่างๆในแบบที่พยายามจะ ทำเหมือนกับที่ชาวบอตสวานาทำพร้อมกับย้ำว่านี่ไม่ใช่เรื่องตลกและไม่ยอมรับคำปฏิเสธจากเยอรมนีด้วย แต่ว่าทางฝั่งเยอรมนีเนี่ยยังไม่ได้แสดงความเห็นใดๆต่อประเด็นนี้นะคะโฆษกของกระทรวงสิ่งแวดล้อมเยอรมนีบอกว่าทางการบอตสวานาเนี่ยไม่ได้หยิบยกประเด็นความขัดแย้งเกี่ยวกับกฎนี้ขึ้นมาหารือกับทางฝั่งเยอรมนีแต่ย้ำบอกว่าเยอรมนีจะหารือกับประเทศต่างๆในแอฟริกาที่ได้รับผลกระทบจากกฎนี้รวมไปถึงบอตสวานาบอตสวานานะคะเป็นที่อยู่อาศัยของประชากรช้างประมาณหนึ่งในสามของโลกหรือมากกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น ตัวค่ะสัตว์เหล่านี้เนี่ยอย่างที่นุ่มนิ่มบอกไปคุณผู้ชมสร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินพืชผลการเกษตรบุกรุกพื้นที่อยู่อาศัยของชาวบ้านทำให้ทางบอตสวานาเขาก็หาวิธีการแก้ไขข้อนี้ค่ะซึ่งกิจกรรมการล่าสัตว์เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในวิธีแก้ปัญหาของเขาเพื่อจะทำให้ประชากรมันลดลงแต่กลุ่มอนุรักษ์สิทธิสัตว์เนี่ยมองอีกแบบบอกว่าการไปยิงสัตว์แล้วเอาหัวหรือเอาผิวหนังของมันกลับบ้านเพื่อเป็นรางวัลของตัวเองอันนี้เป็นการกระทำที่โหดร้ายและควรจะถูกแบน จากรายงานของ Humane Society International ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ บอกว่าเยอรมนีเนี่ยเป็นชาติยุโรปที่นำเข้าซากสัตว์ที่ได้มาจากการล่ามากที่สุด โดยเฉพาะอวัยวะจากช้าง ก่อนหน้านี้ในปี สองพันสิบสี่ บอตสวานาสั่งห้ามกิจกรรมนี้แล้ว แต่ว่าในปี สองพันสิบเก้า ยกเลิกคำสั่ง หลังจากเผชิญแรงกดดันจากชุมชนท้องถิ่น แต่เวลานี้นะคะ บอตสวานาได้กำหนดโควต้าในการล่าสัตว์ประจำปีค่ะ โดยบอกว่าเป็นแหล่งรายได้ชั้นดีของคนในท้องถิ่น ดังนั้น พวกเขาจึงไม่อยากให้กิจกรรมล่าสัตว์ป่าลดน้อยลง และการล่าสัตว์ในบอตสวานาต้องมีใบอนุญาต และได้รับการควบคุมอย่างเข้มงวดค่ะ